ทำไมบาร์เซโลนาถึงยอมขายดาวรุ่งที่ยังไม่เคยเล่นชุดใหญ่เลย อเล็กบาเย่แบ็กซ้ายวัย 21 ปีของบาร์เซโลนาตัดสินใจปิดฉากเส้นทางในถิ่นคัมนู โดยย้ายซบโคโมแบบถาวร พร้อมค่าตัว 6 ล้านยูโร กลายเป็นดีลขายนักเตะรายแรกของบาร์ซ่าในตลาดซัมเมอร์นี้ แม้เขาจะไม่เคยลงเล่นชุดใหญ่ให้กับทีมเลย แต่การเติบโตของเขาผ่านการยืมตัวหลายสโมสรทำให้ชัดเจนว่าบาเย่คือแบ็กที่มีพัฒนาการต่อเนื่องและไม่เคยหยุดพัฒนา เขาเริ่มสร้างชื่อจากการเล่นให้กับบาร์เซโลนาเมื่อฤดูกาล 2022-2023 และถูกส่งไปเก็บประสบการณ์กับอันดอราในเซกุนดาก่อนจะย้ายไปเลบันเต้ซึ่งเป็นจุดที่เขาได้ลงสนามมากที่สุดถึง 29 นัดและเป็นตัวจริงถึง 26 นัดฤดูกาลล่าสุดเขาเริ่มต้นกับเซลติกในสกอตแลนด์ลงเล่น 19 นัดจ่าย 5 แอสซิสต์และจบที่โคโมในเซเรียอาโดยลงเล่น 15 นัดและเป็นตัวจริงถึง 12 เกมภายใต้การคุมทีมของเชสฟาเบกัสอดีตกองกลางบาซ่าบาเย่เคยฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ในยุคของฮานซี่ฟลิกและหวังจะได้โอกาสแต่ก็ต้องหลีกทางให้กับเคราร์ดมาตินที่ได้รับความไว้วางใจให้เป็นตัวสำรองของอเลฮานโดรบันเดจากดาวรุ่งที่ผ่านอะคาเดมี่ของบาซ่าสู่แบ็กซ้ายตัวจริงในอิตาลีการย้ายทีมครั้งนี้ไม่ใช่แค่การปิดฉากแต่เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ที่น่าจับตามองของอเล็กบาเย่และโคโมอาจเพิ่งได้ของดีไปใช้งานอย่างแท้จริงดูผลบอลและวิเคราะห์บอลล่าสุดดูได้ที่เว็บไซต์Baan.football